สวัสดีครับ boy bk นะครับ อันนี้ ดับเบิลยู อี นะครับ ที่เมื่อกี้คุณลูกค้าส่งคลิปมาว่ามันรั่วตรงนี้ เมื่อกี้ผมไม่ทันได้อัดคลิป แต่ผมอัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว มันเข้าไป ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วิอะ แล้วมันก็ไม่ได้รั่วอะไรนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปเอาปืนบาเลต้ามา ลองยิงดูนะครับ เราไม่รู้ อ๋อ นี่ประมาณ สิบ สิบกว่านัดนะ ดูนะครับ ยิงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย โอเค อ่า ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้าง แสดงว่ามันมีแก๊สอยู่ ทีนี้ ในเนี้ย เวลาที่เราเล่นต่อเนื่อง เราควรจะใส่ลูกเข้าไป แล้วก็ เวลาเราจะเล่นต่อเนื่อง เราก็จะใส่แก๊สอีกทีใช่ไหมครับ ให้กลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่ ต้องไม่เย็นนะครับ ก่อนจะใส่แม็กต่อไป เข้าไปเนี่ย มันจริงๆมันจะเกิดความเย็นขึ้น แต่เวลาเราเล่นน่ะ เราอย่าให้มันเย็น เดี๋ยวผมจะลองใส่ลูกกระสุนดูเนาะ สมมุตินะครับ เราก็จะเล่นต่อนะ อธิต่างว่าเราจะเล่นต่อ เราก็ใส่กระสุนเข้าไป อ่ะ สมมุติใส่กระสุนเข้ามาแล้ว ทีนี้เราก็อัดแก๊สอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ มันไม่รั่วเหมือนตามคลิปเลยนะครับ อ่า มันก็ไม่รั่วนะครับ ทีนี้วิธีการที่สมมุติว่าถ้ามันเย็นนะ เราก็จะ burn นะครับ ผม ผมจะใช้แก๊สฟู่เนี่ยแหละ burn burn นิดนึง burn ประมาณนี้ อ่า ให้ความเย็นมันหายไปไม่ได้ทำให้ร้อนนะครับ ให้มันเป็นอุณหภูมิห้องเฉยๆ ไม่ได้ให้มันเย็น เอ้ย ไม่ได้ให้มันร้อนนะครับ ให้มันหายเย็นเฉยๆ แล้วก็เอาปืนมาเล่นต่อได้นะครับ ตอนนี้ใส่ไปเยอะกว่าเมื่อกี้นี่อีกนะ เดี๋ยวเราจะยิงจนหมดแม็กเลยนะ อ่ะ อ่ะ ก็เทสว่า หมดแล้ว ยิงให้ค้างสองทีก็ค้างนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เกิดความเย็นเหมือนกันนะครับ นี่เกิดความเย็นนะครับ มีอากาศ เอ้ย มีน้ำ น้ำ น้ำมาเกาะนะครับ มันเย็นอยู่ อัดใหม่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ เสียงฟีดมาเลยนะ เสียงฟีดเลยนะ ผมไม่ได้นับนะ แต่ก็ประมาณยี่สิบวิ ประมาณยี่สิบวิ ก็ไม่ฟู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ฟู่ เพจผมไม่รั่วอยู่แล้วนะครับ ไม่มีทางรั่วอยู่แล้วเพจเนี่ยผมคราวที่แล้วผมทำให้อะตรงเพจ เพจไม่มีฟู่อยู่แล้ว เอ้ยไม่รั่วไม่รั่วแน่นอน แต่ที่ในคลิปที่ส่งมาคือมันรั่วตรงนี้ แล้วผมก็เทสไปสามแม็กแล้วครับ ไม่รั่วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งกลับอย่างเงี้ย ขอบคุณครับ